ของกองเรามันมีเป็นหมื่นอ่ะก็เดี๋ยว
ขอแค่อีก นิ่ง
บินมา
ตามระเบียบพัก
ก็เมื่อวานบ่ายสุกร์ไม่ขาย
อ่า เดี๋ยวเชิญท่านผู้กำกับเช็คชื่อก่อนนะครับ สมาชิกของแต่ละกองนะครับ ครับ เงียบด้วย เดี๋ยวเรียนเชิญผู้กำกับเช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวเช็คชื่อเสร็จเราจะ ลงฐานนะครับ
ในส่วนของการกางเต็นท์ของเนตรนารีของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเนตรนารีกับลูกเสือนะคะ เขาจะมีความสามารถในการกางเต็นท์อย่างไร เต็นท์นี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันจ้า เป็นไงอะเต็นท์ของเราผู้หญิงก็กางได้จ้า ถ้ามีทักษะที่ดีนะคะ ผู้กำกับต้องค่ะกำลังดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าลูกๆสามารถที่จะกางเต็นท์ได้อย่างแน่นหนาและนอนได้หรือเปล่านะคะ มีการตรวจสอบเต็นท์กันอยู่ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะตอกสมอบกนะคะ เขาเรียกสมอบกหรือเปล่านะไอตัวกางเต็นท์เนี่ย <laughs> อ้าววิงวิงจ้าสำเร็จจ้า แม้วันนี้สายฝนจะโปรยปลายมาเล็กน้อยนะคะ แต่เนตรนารีของเราก็บ่อยยั่นค่ะมีหวั่นเลยนะคะ ในการที่จะพยายามกางเต็นท์กันจ้า อันนี้คืออะไรคะ ให้กำลังใจเพื่อนอ๋อ
เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมี มันใช้ได้หนึ่งมันมีหลายช่องอย่างครูเนี่ยช่องข้างหน้าครูเอาไว้ใส่พวก ยา แล้วก็ เครื่องอาบน้ำข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้าชุดชั้นใน แล้วก็มันจะมีอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้เด็กๆกำลังฝึกระเบียบแถวกันจ้า อย่างเข้มข้นเลยนะจ๊ะ
ขวาใช่ไหม
คุณยุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม้งามอยู่ที่ไหนเอาไม้งามอยู่ปลายนิ้วก้อยครับ ครับ มือ
ระเบียบโดยท่านผู้กำกับนรินทร์ค่ะ
นะครับอยู่ ด้านหลังตรงเข็มขัดนะปล่อยไป สี่สิบห้าองศานะครับเขาบอกฟอง นักเรียนสูดนะสูดสูดลมหายใจนะครับสูดลมหายใจฟอง เออเอามาพรมาฟอง ต้อง เออดึงเท้าซ้ายขึ้นมาครับแยกแค่เท้าซ้ายไปนะ แยกเท้าซ้ายไปแล้วก็ดึงเท้าซ้ายกลับมาไม่ต้องสองขานะไม่ถูกนะ ต้อง ระเบียบพัก เยี่ยมดีขึ้นมากห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าพร้อมจัดแถว นี่ ตามระเบียบครับ อ่ามาเริ่มดีขึ้นไหมหกแถวครับเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นนะครับ อ่ารู้แล้วหกเก้านี่ตายกองต้อง กองแยก
สำหรับฐานนี้นะคะเป็นเงื่อนพื้นฐานค่ะ โดยท่านผู้กำกับนุ้ยและผู้กำกับพลอยนะคะกำลังฝึกลูกๆอยู่ค่ะ อ่ะ เรามาดูเงื่อนแรกค่ะ อันนี้ชื่อว่าเงื่อนอะไรคะ
พี่รอดครับ
เงื่อนพิรอดเริ่มยังไงเอ่ย
เออเหรอ เออ
ว้าวสำเร็จนะคะ เจ้าของการผูกเชือกค่ะ ผูกเงื่อนพิรอดของเราค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ผูกเงื่อนได้แล้วดีใจไหมคะ
ก็พอได้ครับ
ก็พอได้ครับ สำหรับฐานนี้นะคะ เด็กๆเขาก็กำลังเตรียมตัวท่องคำปฏิญาณของลูกเสือจ้าผู้กำกับนะคะ แต่ละท่านค่ะก็เข้มแข็งมากๆนะคะ ในการที่จะดูแลค่ะ ใครที่ยังท่องไม่ได้นะคะ ก็อ่าจดไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยท่องกันค่ะสู้ๆนะคะลูกเสือ อันนี้คืออะไรคะ
นักร้องครับ
ผู้หญิงมีเงื่อนงำค่ะทุกคน กำลังใช้ความสามารถในการ เอ้าเฮ็ดทำไม เออเฝ้าๆค่ะ เป็นผู้หญิงที่พยายามจะมีเงื่อนงำ ในขณะที่โอ้อย่าเอาแขวเข้ามา อันนั้นก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังดอกสู
ทำอะไรครับครูจ๋า
คนนี้ทำอะไรคะคนเนี้ย
เดินสำรวจครับ
<laughs> อันนี้ก็ผู้หญิงมีเงื่อนงำอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ พยายามเข้าลูก สู้ๆค่ะ อันนี้อันนี้แผนกลุ้นกัน กองไฟกองสองกองสามค่ะลุกขึ้นแล้วนะคะหมู่แรกค่ะหมู่แรก หมู่แรกคือหมู่ไอแปะค่ะ หมู่นี้เน้นฟางค่ะไม่เน้นฟืนนะคะเน้นฟางอย่างเดียวค่ะ หมู่นี้เช่นเดียวกันนะคะหมู่นี้ก็เน้นฟางค่ะไม่เน้นฟืนค่ะ ดูท่อนฟืนของลูกๆของเราสิคะทุกคน ใหญ่เวอร์นี่คือการเผาฟางที่แท้จริง สมาชิกค่ะสมาชิกรอไข่นะคะไข่จะสุกไหมคะวันนี้ หมู่นี้ค่ะสร้างกระโจมแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะไฟติดแล้วเช่นเดียวกันติดฟางนะคะแต่ เอ๊ะไหนคือเชื้อเพลิงของพวกคุณคะมีแต่ฟางทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหมู่นี้นะคะมันจะได้เรื่องหรือได้เรื่องนะคะ ควันมาแล้วค่ะควันดีแล้วควันดีแล้วค่ะแต่ว่าไฟยังไม่มาโอ้ไฟมาแล้วค่ะแต่เชื้อเพลิงของเขาก็ยังหาไม่เจอเช่นเดียวกันนะคะ อ่ากลุ่มนี้จ้ากำลังจะทำการไส้กรอกรมควันกันแล้วนะจ๊ะโอ้ไฟสวยมากนะคะกลุ่มนี้ไฟสวยมากเลยค่ะ อ่า สามัคคีคือพลังค่ะ
อร่อยจ้าแต่ยังไม่ได้กินเลยจ้า
จะกรอบเสร็จแล้วกินเลยเหรอครู
ลูกชิ้นลมควันค่ะ
ไส้กรอกกูเก็บไว้ไหมครู
ไส้กรอกเสร็จแล้วก็เอาไว้ให้ครูกิน
โอเคครับ
ตี้ปาร์ตี้เกิดขึ้นแล้วค่ะปาร์ตี้อะไรคะเนี่ยวันนี้
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ไส้กรอกอะทุกคน ดูดิ ไข่ไม่สุกไม่ว่าค่ะขอให้ไส้กรอกสุกเป็นพอ ทดสอบไข่ค่ะทดสอบไข่ ดูดีว่า
ยังมาเป็นยังมาตูม
โอ้ยสวยมากดูดิแต่ละอันยังสวยอ่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้สุกอันนี้สุก
เฮ้ยสุด แป๊บเดียวเองอ่ะกลุ่มนี้สุดยอดมาก
ธรรมดานี่ก็สุก
อันนั้นเป็นไง
นี่ก็ได้ยามาตูม
เอ้ยสุกค่ะสุกสุกสุก
ควายซ่ายังไม่ส่งเลยโหมกินแล้ว เฮ้ยยามาตูมหมดเลยนี่ก็ยามาตูม
Enjoy ไข่ปิ้งค่ะทุกคนค่ะกลุ่มนี้เอ้ยไม่ใช่ไข่ปิ้งไข่ต้มค่ะ เป็นไงอร่อยไหมคะ สังเกตจากหน้าได้ ไข่ต้มเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะทุกคนมีความตั้งใจเว่อร์ๆค่ะตั้งใจแกะไข่ เสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคนค่ายลูกเสือวันที่ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะ